วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับผลิตภัณฑ์ที่ใช้ระงับกลิ่นกายนะครับที่ไม่ทำให้รักแร้ของเราดำนะครับ อันแรกนะครับก็คือต้องไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์และน้ำหอมเป็นส่วนผสมครับถ้าหากมี2ส่วนนี้ครับมีโอกาสสูงมากนะครับเพราะว่าเราอาจจะแพ้ในกลุ่มที่เป็นแอลกอฮอล์ครับหรือน้ำหอมก็ได้หรือแพ้ทั้งสองตัวก็ได้ครับเมื่อเกิดการแพ้เกิดขึ้นมาก็ทำให้เกิดรอยดำเกิดขึ้นครับอันที่2ครับต้องปราศจากการขัดสีครับขัดสีคือในกลุ่มที่เป็นพวกลูกกลิ้งครับถ้าหากมีการขัดสีนะครับแน่นอนครับจะกดน้อยกดมากนะครับก็คือมีการติดสีเกิดขึ้นย่อมทำให้เกิดรอยดำเกิดขึ้นครับอันที่3นะครับก็คือเราต้องไม่ทำการสครับรักแร้ครับเพราะการสครับรักแร้บ่อยๆนะครับจะทำให้เกิดปัญหาคือ รูขุมขนกว้างครับอันแรกครับอันที่2นะครับก็จะทำให้ผิวแร้ไม่เรียบและตามมาด้วยเกิดการอักเสบของรูขุมขนที่บริเวณรักแร้ได้ครับและประการสุดท้ายนะครับใช้โรลออนนะครับมาแล้วหยุดใช้แล้วแล้วมาใช้สเปรย์แล้วก็ยังมีรอยดำเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าลักษณะนี้คือใช้มานานแล้วดำเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวค่อนข้างนานนะครับ ถ้าหากลักษณะนี้บางท่านนะอาจจะใช้เคยเห็นหินขัดไหมครับหรือว่าใช้เป็นอะไรที่เป็นสากๆนะไปขัดครับกะว่าจะทำให้ มันขาวหรือทำการไปผัดเซลล์ผิวให้มันเร็วขึ้นนะถ้าทำอย่างนี้นะครับผมจะบอกว่านอกจากไม่ได้ผลนะครับทำให้ดำเพิ่มมากขึ้นดังนั้นอย่าพยายามหาอะไรไปขัดถูรักแร้นะครับเพราะผิวของรักแร้เนี่ยบางกว่าใบหน้าเราอีกครับถ้าหากใครในวันนี้นะครับยังหาผลิตภัณฑ์ที่กลัวมันจะดำกลัวมันจะไม่ขาวขึ้นนะฮะแล้วมีกลิ่นตัวด้วยนะครับผมอยากแนะนำครับสเปรย์น้ำกายรีเฟรชนะครับใช้ดับกลิ่นกายกรณีที่มีกลิ่นตัวแรงมากๆครับและอีกหนึ่งตัวครับก็คือสบู่กายรีเฟรชนะครับ ตัวนี้นะครับใช้สำหรับดับกลิ่นกายได้ทั้งตัวนะครับกรณีว่าใช้ตัวนี้แล้วยังมีกลิ่นตัวเหลืออยู่ครับเพราะเนื่องจากว่ากลิ่นตัวออกจากจุดอื่นนะครับแล้วหาไม่เจอครับก็ใช้2ตัวนี้คู่กันครับเพียงเท่านี้กลิ่นตัวก็ไม่มีรักแร้ก็ไม่ดำและที่สำคัญปลอดภัยใช้ได้ทั้งเด็กจนถึงผู้ใหญ่เลยครับ